ดูเลยนะคะมอบของรางวัลให้เลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นสร้อยคอค่ะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันคลื่นแม่เหล็กจากโทรศัพท์มือถือ
เป็นนี่ ป้องกันคือแม่เหล็ก
แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเลยนะคะ ใส่คอเอาไว้มันป้องกันไม่ให้รังสีเข้าตัวเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้หมดเลย ขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมดของรางวัลของเรายังไม่หมดอย่างแน่นอนเลยนะคะ รอบนี้มีแจกกันต่ออีก
แจกอะไรคะ
คุณพี่เมื่อสักครู่นี้ไปไหนแล้วนี่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
จะบอกว่าเรามีของรางวัลอีกเยอะมาก ให้เล่นเกมต่อไป เรามีของรางวัลมาแจกอีกเยอะเลย
อยากได้ไหมคะ
ของรางวัลที่ต่อไปอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแจกนาฬิกาข้อมือโอ้
เดี๋ยวคุณ
ว่า
เมื่อวานเนี้ยนะนาฬิกานี่มีแต่ของผู้หญิงก็เลยมีลูกค้าเรียกร้องมาว่าขอแบบผู้ชายด้วยได้ไหมวันนี้ก็เลยมีมา
ค่ะ วันนี้มีของผู้ชายด้วย แล้วก็มี ของผู้หญิงด้วย ของผู้หญิงเป็นคิตตี้เลยน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะอ้าว
น่ารักมากและของผู้ชายแบรนด์มิกกี้เมาส์
มีใครอยากได้บ้างโทรศัพท์ จะแจกโทรศัพท์เลย
นาฬิกา คุณใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวเข้าเนื้อค่ะ
อ๋อเหรอ แจกนาฬิกาอ้าวโอเค
เพลินเพลิน
เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเดินเข้าไปใกล้หน่อยค่ะคุณพี่ขาเดินเข้ามาคนละ3 ก้าวค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้คนอื่นเดินไม่ได้ค่ะ
จับต้องได้ค่ะจับต้องได้
เดินเข้ามา3 ก้าวเดี๋ยวนี้ค่ะ ปฏิบัติ ก้าวเข้ามาเลยค่ะ3 ก้าวค่ะคุณพี่ขยับเข้ามา
เร็วเร็วเร็ว น้ำมีคนช่วยดึง
อ่ะเดี๋ยวเราบอกกติกาเลยละกันนะคะสำหรับเกมที่2ของเรา
ใช่ค่ะอันนี้ก็แจกไม่ยากแต่ว่าต้องรวบรวมนิดนึงนะคะอย่างแรกเลยเราพูดถึง colorful ในตัวใช่ไหมเกี่ยวกับสไตล์ความเป็นคุณงั้นขอดูหน่อยละกันว่าใครมีความเป็นสีสันมากที่สุดในวันนี้มีไหมคะ
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาตามหาผู้โชคดีที่มีสีสันอยู่ในร่างกายของคุณเยอะที่สุด
ไหนใครมีสีอะไรบ้าง
ใครที่คิดว่ามีสีสันอยู่ในร่างกายสู้เราสี่คนได้
โอ้โห ดิฉันก็เกรงอยู่นะ
มา
ไหวไหมคะ
เลยค่ะมา
พนักงานเราก็ช่วยเต็มที่ผลักกันหมดนี้เลย
มีกี่สี เจอหนึ่งคนละมาค่ะมา
กี่สีคะเนี่ย
เราเอาสามอันดับแรกค่ะมาค่ะคิดว่ามีสีอยู่ในร่างกายเยอะๆมา
อันนี้ไหมคะ
หนึ่ง สอง สามเอาจุดบวกมากันเยอะเหลือเกิน
อากี่คนคะเนี่ยอุ้ยนี่กระเป๋าคุณ
หนึ่ง เดี๋ยวเดินแอบมองก่อนนะ
นี
หนึ่ง่ ดิฉันว่าท่านนี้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 
ค่ะ 2 3 4อ่ะ
นะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ท่านนี้ให้สี่ท่านนี้ก่อนละกัน
มีอีกไหม สี่ท่านอ่ะสี่ท่านนี้นะคะ
อ่ะสี่ท่านนี้เดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
เชิญค่ะ
หนึ่งสองสามแล้วก็สี่
ด้านบนเลย
มา บนเวทีเลยค่ะคุณพี่
อ่ะหนูลงให้ละกันนะคะเพื่อความสะดวกเชิญ
หรือว่า ขึ้นทีละคนดีคุณ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันทีละท่าน
อาทิตย์ละ 2คนละกัน
อ่ะทีละสองคนคุณพี่
อาเชิญค่ะชิดๆกันนิดนึง
อ่ะเริ่มท่านนี้ก่อนเลยละกันค่ะมาอันนี้แฟนคลับเยอะนิดนึงนะคะชื่อคุณอะไรคะ คุณขวัญนะคะอ่ะคุณขวัญคะวันนี้เรามาพูดถึงสีสันโอเคนะคะวันนี้เรามีสีสันนะคะอยู่ในร่างกายเหมือนกับโทรศัพท์แมกเน็กซินดี้ของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะสอบถามว่าชื่นชอบสีอะไรมากที่สุดคะ ชอบสีชมพู
สีชมพู
ทำไมถึงชอบสีชมพูคะ
เข้ากับเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนแห่งความรัก
ชอบสีชมพูมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นเด็กความรักนะคะ
เดี๋ยวถามหน่อยมีแฟนยังอะตัวเองไม่มีค่ะ ว้ายไม่จริงไม่เชื่อ
อ่ะ มอบให้ เลยละกันนะคะสำหรับนาฬิกาข้อมือน่ารักสีชมพูแบบนี้เลยขอบคุณค่ะ
สีชมพูพอดีเลย ขอบคุณค่ะ เห็นไหมแจกง่ายมากๆ
อ้าวมา ท่านที่สองเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ชื่อคุณอะไรเอ่ย คุณเอมนะคะคุณเอมวันนี้สนใจโทรศัพท์มือถือของเรารุ่นไหนเป็นพิเศษอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ได้ดูบ้างหรือยัง
ค่ะคุณพี่อ๋อ
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งมา
เพิ่งมาถึงเลย
ได้ยินเสียงเลยรีบเดินมาดู
รู้ไหมว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือในบูธเราถูกที่สุด990 บาทเท่านั้น
รู้หรือยังคะ
แอบทราบมาแล้วแอบทราบมาแล้วนะคะ
อ๋อ ความจริงก็คือแอบเดินมาดูเครื่องนี้แหละว่ายังเหลืออยู่ไหม
แต่จริงๆเมื่อกี้มันหมดไปแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้พรุ่งนี้ต้องรีบมาเร็วๆนะคะอ่ะสำหรับสีที่ชื่นชอบนะคะนอกจากสีชมพูเหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วชอบสีไหนคะ
ถูก ใช่ค่ะ
ฟ้าค่ะ
ชอบสีฟ้าทำไมถึงชอบสีฟ้าเอ่ย
สีฟ้า
คือพอดีว่ามันดูสดใส
สดใสนะคะเหมาะกับสไตล์แบบคุณพี่เขาเลยสดใสซ่าๆแบบนี้รับไปเลยอีกหนึ่งเรือนนะคะขอบพระคุณค่ะ
เออ แจกง่ายอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ
มาท่านต่อไปอยู่ไหนจ๊ะแล้วกระเป๋าไปในซองสีสันหายไปไหนแล้วล่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ไหนคะ
อ่ะ สำหรับท่านนี้นะคะชื่อคุณอะไรคะ ซังค่ะ คุณซังนะคะโอ้โหมีสีสันอยู่ในถุงของเราเยอะมากเลยนะคะมีสีรองเท้าก็เยอะนะคะสร้อยก็สีสวยชอบสีไหนเป็นพิเศษใช่แล้วนะคะวันนี้อุดหนุนโทรศัพท์เราไปแล้วด้วยซื้อโทรศัพท์มารุ่นอะไรมาคะ
นี่คือเป็นลูกค้าเราอยู่ใช่ไหม
มาแอบดูหน่อยเร็ว
บอกไม่รู้เห็นถูกดีซื้อเลย เออ มีแบบนี้ด้วยนะเจ๋งมาก
M724 อุ้ยตายละจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยนะฟังก์ชันเยอะมากเลยนะคะใครอยากได้เดี๋ยว
สวยนะคะ มีลายเก๋ด้วย
ถามกันได้เลยอ่ะสอบถามคุณนิดนึงแล้วกันนะคะว่าชื่นชอบสีไหนเป็นพิเศษ
ของได้ง่ายๆค่ะ
ชอบสีเขียวเลยเพราะอะไร
ไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละคน
ถึงชอบสีเขียวคะ
มือถือที่ค่ะ
เกิดวันพุธเลยชอบสีเขียวมีเหตุผลสมจริงสมจังมากอยากได้นาฬิกาหรือเสื้อให้เลือกอยากได้นาฬิกานะอ่ะมอบให้ไปเลยแล้วกันอีกหนึ่งเรือนขอบคุณมากค่ะ
นี่ ขอบคุณค่ะ
โอเคของรางวัลของเรายังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเราแจกกันต่อดีกว่า
เหลืออะไรบ้าง เหลือเสื้อใช่ไหมอุ้ยทำไมวันนี้พิเศษมากเลย มีสีที่นอกเหนือจากสีดำด้วย ลายอะไรคะเนี่ย
จะบอกว่าพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยเป็น
เอ๊ะ
ยอดมนุษย์
ฮะ
คุณเห็นไหมแมสคอตน่ะเป็นยอดมนุษย์อยู่ข้างๆนี่เลยนี่โพสท่า action เดี๋ยวนี้
เนี่ยเหรอ หล่อ หล่อมากขอบคุณ
นี่โห น่ารักสุดๆไปเลย
น่ารักจนเด็กกลัวเลยทีเดียวนะคะน้องไม่กล้าเข้าใกล้
นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแจกเสื้อกันดีกว่านะคะเสื้อตัวแรกค่ะแจกให้ผู้โชคดีนะคะท่านแรกท่านเดียวเท่านั้น
ง่ายๆ
ที่ใช้โทรศัพท์มือถือของแม่แม็กอยู่คนไหนคนไหนมีนี่เลยคุณพี่เขาวิ่งมาด้านหน้าเลยนะคะ
มีไหมคะ อ่า ง่ายมากเลย
คุณพี่บอกเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว อันนี้รุ่นอะไรคะเนี่ย
นะคะหลายๆท่านคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าสำหรับ
N9 N9i
ใน
อุ้ยสวยจังเลยอะคุณ
ไม่ทราบว่า อันนี้ซื้อใช้เองปะคะ
รุ่นใหม่ล่าสุดในวันนี้
ซื้อใช้เอง
แนะนำให้ทุกท่าน
ซื้อมาเท่าไหร่คะ
กับในรุ่นของ IP
990 บาท
990
โอ้ my god ทำไมถูกขนาดนี้เนี่ย
ราคาไม่ถึง 1,000 เลยอ่ะงั้นในเมื่อเป็นลูกค้าเราแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
รับไปเลยง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ
ขอบคุณ ค่ะอ้าวต่อไปยังเหลือเสื้ออีก2ตัวนะคะสำหรับเสื้อ2ตัวนี้นะคะกติกาง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราจะแจกนะคะ เสื้อตัวนี้นี่เลย
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
อ่ะมา
ให้เด็กๆบ้างดีกว่า
ให้เด็กๆเหรอ
อยากแจกให้เด็กๆบ้าง
แต่กติกาต้องมีนิดนึง
เด็กในงานมีเยอะไหม ไม่เยอะเท่าไหร่
ไหน ดิฉันเห็นคนเดียวค่ะคุณน้องคนนี้
อยากได้เสื้อไหม อยากได้อะอยากได้มาบนเวทีหน่อยเร็วมา
อ่า มาเลยลูก
นี่ เด็กรุ่นใหม่ต้องกล้าแสดงออกนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
ทีวีได้ฟัง MP3
น้องแพรนะคะ น้องแพร น้องแพรเต้นเป็นไหมลูก
เรียกว่าครบครัน
เป็นนะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องแพรเต้นหนึ่งเพลงนะคะ โอเคไหม
109
เต้นโพสท่ากับโทรศัพท์มือถือ MXNEC ของเรานะคะอ่ะขอโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
จัดมา
แจ๋วเลยค่ะคุณ
เดี๋ยวให้น้องแพรเต้นประกอบเพลง
นี่ จะบอกว่า รุ่นนี้เนี่ยนะคะ ขอบอกว่าเป็นรุ่น N4 Love Love นะคะกับโปรโมชั่นพิเศษ คู่รักมานะคะซื้อ 2 เครื่องในราคา 2,990 บาทเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวให้น้องแพรถือไว้นะลูก แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้โชว์โทรศัพท์มือถือพร้อมกับเต้นไปด้วยไหวไหม
ช่วยให้คุณเข้าสู่เมนูฟังก์ชันได้ง่ายดาย
น้องบอกไม่ไหวแล้วอยากได้มือถือเครื่องนี้กลับบ้านคุณพ่อขาเหมาด่วน
เสียละ เอาละ โอเคนะคะ
อ่ะงั้นตอนนี้นะคะถ้าคุณน้องพร้อมแล้วน้องแพรเต็มที่เลยนะลูก
เดี๋ยวมอบเวทีให้เต้นเต้นประกอบเพลงเดี๋ยวเพลงมาเต้นเลยนะ
เต้นประกอบเพลง โอเคปะ โอเคนะ
อย่าให้มือถือหล่นนะลูก เดี๋ยวคุณพ่อเสียตังค์
อ่ะถ้าพร้อมนะคะ
อ้าว music
มา เออ โอ้โห
โอ้ดิฉันนึกว่าโคโยตี้
เมื่อกี้น้องบอกอะไรนะคะไม่ไหว
น้องบอกเต้นไม่ได้
ไม่ไหว
เต้นเลยลูกเต้นเลย สวยสวยเน่
เออเออ
เหมาะกับเพลงเกาหลีเรามาก
คุณพ่อบอกอย่าเพิ่งปิดเพลงนะ
เออเออ
ขอถ่ายช็อตคุณลูกก่อน
เอาเรื่อยๆแบบเมื่อกี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเออ
เอ อ
สุดยอด
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องแพรด้วยค่ะ น้องแพรคะอายุเท่าไหร่แล้วลูก5
อ่ะ
ขวบนะคะกล้าแสดงออกขนาดนี้ควรส่งเสริมนะคะ คุณพ่อจับไปเข้าโรงเรียนสอนเต้นได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามอบในส่วนของเสื้อยืดสวยๆให้น้องแพรเลยแลกกับโทรศัพท์มือถือนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราให้พริตตี้สาวสวยของเรามือถือไปเก็บก่อนนะจ๊ะ
ได้เรียบร้อยขอบคุณนะคะน้องแพร
ขอบคุณน้องแพรนะคะ ลงดีๆค่ะลูกโอเคค่ะ ได้เสื้อไปหนึ่งตัวสวยงามนะอ่ะเอาเป็นว่าเริ่มนี้หมดเวลาของเราแล้วใช่ไหมคะว่าแย่จังเลยนะคะ
ค่ะ แต่อย่าลืมกันนะคะสำหรับเซอร์ไพรส์โปรโมชั่นค่ะ เรามีตลอดทั้งวันรวมไปถึงวันนี้จนถึงวันที่ 7 เลยนะคะ มือถือเก่าของคุณค่ะ มือถือเก่าของคุณนะคะ ที่ อยู่ในมือของคุณมีมูลค่า 1,000 บาททันที เมื่อนำมาซื้อมือถือเครื่องใหม่ที่ MXNEC Mobile Phone ค่ะ
ใช่แล้วนะคะรวมไปถึงยังไม่หมดอย่างที่บอกไปเดือนนี้กุมภาพันธ์เดือนแห่งคู่รักนะคะคุณสามารถที่จะมาเป็นคู่ที่บูธ
ค่ะ
MXNEC โทรศัพท์มือถือของเรานะคะรับสิทธิพิเศษในการซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่น N4 เมื่อสักครู่นี้นะคะน้องแพรมาถือเต้นโชว์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่ารุ่นนี้ซื้อได้นะคะ2เครื่องในราคา
เป็นพรีเซนเตอร์ไปแล้ว
2,990 บาทเท่านั้นใครที่สนใจจำนวนจำกัดด้วยรีบเข้ามาเป็นเจ้าของกันได้เลยที่บูธนะคะ MXNEC Mobile Phone แห่งนี้นั่นเองค่ะรอบนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะคะก่อนจะจากกันไป
Mobile Phone ไว้พบกันใหม่รอบหน้า
ฝากเน้นย้ำอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะว่าบูธของเรานะคะจัดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนะคะพร้อมกับสีสันแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณอย่างแน่นอนเลยท่านไหนที่สนใจค่ะเดินเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้กับพริตตี้สาวสวยมาสัมผัสเครื่องจริงๆแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยของเราในบูธกันได้เลย
ว่า ใช่ค่ะ และในรอบนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วพบกันใหม่รอบหน้า เวลา 13:50 น.รอบนี้เราสองคนขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ